ย
สวัสดีครับ
มาเฮ็ดหยังมื้อนี้ลูก
เก็บผักครับ
ผักอิหยัง
<laughs> ผัก
ผักกะ
ผักเสียนฝรั่ง
ผักเสียนฝรั่งสิเก็บไปให้ไผลูก
เก็บให้แม่ปี
เก็บไปฝากไผลูก
แม่ปี
บอกแห้งๆ <laughs> พี่น้อง <laughs> เอานี่กะตา พี่น้องเอ้ย มาหม่องเก่านี่แหละจ้ะแต่ว่าโอ้ยมาแล้วต้องตะลึงเพราะหยังเขาเอาดินมาถมพี่น้องโชคดีแฮงที่แพทมาเก็บแล้วก็พาพี่ปีมาเก็บนี่หม่องน้องบอลแล้วยืนเก็บเนี่ยเขาเอาดินมาถมหมดแล้วเห็นบ่น่ะพี่น้อง โอ้ยเขาสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้เนาะลูกเนาะแต่ว่าปีหน้ามันก็สิขึ้นคือเก่าหั่นแหละมันมาในดินที่เขาถมนี่ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋า
ไม่แม่
เออนะเชื่อแม่นี่ลูก
มันมาจากดินบ้าน
มันแก่หม่องหันจะไปเก็บมาเหลืออ่อนๆพี่เขามาพี่ นี่เก็บเอานะหมู่นี่ เยอะแยะพุ่นน่ะมันสิจักอึดบ่ถึงเขาเอาดินมาถมก็ยังหลายอยู่ ป๊าดเงิดหลายพี่น้องแพทละตกตะลึงเลยมาฮอดกับลูก <laughs> เก็บผักเสียนฝรั่งเสร็จแล้วแพทก็จะพาพี่น้องไปเก็บ ผักอันบุ้งฝรั่งหม่องเก่าหั่นล่ะจ้ะเก็บหม่องที่พาพี่พรมาเก็บมาล่ะจ้ะนี่ใกล้ๆกันนี่ละ เก็บไปฝากพี่ปีเนาะ เก็บไปฝากพี่สาวอยู่ อุนเซอร์อยู่อีกเมืองนึงเด้อจ้ะเด้อ ถึงเพิ่นสิมาถมแต่ว่าก็ยังเหลือหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่ามันตกใจน่ะเพราะว่า <laughs> มันมาบางอาทิตย์ที่แล้วมันยังเต็มอยู่เลย <laughs> มาอีกเทื่อนึงถือเขาถมไปแล้วบ่เป็นหยังเพราะว่า มันเป็นที่สาธารณะเนาะแต่โครงการมันสิเฮ็ดหยังล่ะ หลวงเพิ่นสิเฮ็ดหยังเฮาบ่รู้เนาะ อยากได้ยอดนั่นแฮงพี่น้องเอ้ย คืองามแท้ แพทมีรองเท้าบูทอยู่บ่เป็นหยัง เก็บเอายอดอ่อนๆไปให้เลา เก็บไปฝากเอื้อยเด้อที่ดองให้เลาแล้วก็มีแต่ว่าต้นนี้สิเอาไปไว้ให้เลาใส่ออม เฮ็ดหยังกินก็เรื่องของเลา ไปฝากเพิ่นเพราะว่าเอื้อยเลาเฮ็ดแต่งานเลาบ่มีเวลาเด้อ พี่น้องเอ้ย เก็บไปฝากเอื้อยเพิ่นจ้ะไปงานวันเกิดแฟนแล้วเนาะ สวยเหมือนเดิม อวบเหมือนเดิม นี่โอ้หลายคือเก่าหั่นล่ะจ้ะ น้องบอลเราก็ยืนเก็บอยู่ทางพุ้น เอาลูกอ่ะ เก็บเลี้ยงกันลงดีๆจังซี่ไว้จังซี่เด้อล่ะลูก เฮาสิได้ไปเลี้ยงใส่ถุง เดี๋ยวแม่ลงข้างล่างเก็บเพราะแม่มี ใส่รองเท้าบูทผักเสียนแล้ว นี่จ้ะ ตำแยฝรั่งแล้วหลายแพทลงมาทางใต้ได้อยู่ เพราะว่าแพทมีอันนี้ มีรองเท้าบูทลูกบ่มีเด้อ น้องบอลเราบ่มีถึงซื้อให้เพิ่นก็บ่ใส่ดอก นี่ แพทย์ได้บอกแล้วนี่ว่าให้ใส่กางเกงขายาว เที่ยวก่อนน่ะเห็น มีพ่อแม่พี่น้องว่าคือบ่ให้น้องบอลใส่กางเกงขายาวย่าน อิหยังอันนี้ขาเราน่ะแพทย์ก็เลยให้ใส่แล้วเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณที่เป็นห่วงบักหลาเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ หลายคือเก่าหั่นล่ะลูกเนาะ เก็บยังไงก็ไม่หมดเหมือนเดิมเยอะแยะ แต่แปะ ปีหน้าขึ้นมาหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แต่ว่าเขาสิเฮ็ดหยังบ่ฮู้ <laughs> ปีหน้าสิได้มาล่ำใส่บ่น้อนี่เนาะ เก็บอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะพาไปเก็บผักบุ้งฝรั่งนะจ๊ะ ตำแง่ฝรั่งหลายผักบอนเอ้ย อยู่เทิงๆหั่นล่ะหนูเอ้ย
อะไรวะ
ไปเก็บเอาหุ่นไป เดี๋ยวมันสิตกเขา <laughs> มึงเจอละเขาเอาดินมาถมบัดหม่องนี้ <laughs> เออ เขาสิเฮ็ดหยังบ่รู้ ทางใต้งามค่ะ ย่างขามไปหยังไงลูก เก็บเอา
ตัดผมเลยวันนี้แม่
เก็บดีๆลูกวางลงดีๆ
ตัดเชือก
ไปเอามองหันหน่อยนึง เก็บ
ตรงไหน
นั่นแหละมองหันแหละ มองงามๆถ้ามันแก่ๆสั่นนะแก่แล้วได้ลูกไม่เอา เลือกเอาตรงที่มันถ้ามันเริ่มมีเห็นเม็ดมันบ่ นั่นน่ะเม็ดมันเริ่มออกแล้วเห็นบ่นี่
อืม
นี่ แก่ได้ลูก เลือกเอาหยอดอ่อนๆที่มีแต่ดอก
แม่เพิ่งมา
ไหนเออมันก็มาแล้วเนาะ
มาเก็บอันนี้
ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งมาลูกมา เก็บผักบุ้งฝรั่งกัน
เดินไปเหรอ
เดินไปดิตรงนี้เองลูก
มันไม่กลับรถ
เอ้ย ไม่กลับแล้ว เดี๋ยวเดินมาขึ้นแล้วก็กลับไปเลย บ่ได้ไกลปะนั่นนะ เดี๋ยวเอา ไปเอานี่จักหน่อยมันอ่อนดี ไปเดินไปก่อนเลย นี่มันเริ่มแก่แล้วเห็นบ่นี่พี่น้องแก่แล้วเด้นี่ แก่แล้ว เริ่มแก่แล้วเห็นบ่ มองอ่อนก็อ่อนมองแก่ก็แก่ เออไป งามคือเก่าแหละพี่น้องจ๋า ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งบัดนี้พี่น้องจ๋า เดินลงไปเลยลูก ไปเก็บผักบุ้งฝรั่งกัน หลายย่างล่วงหน้าไปแล้ว <laughs> แม่ยังเล่มอยู่เลยนี่ <laughs> ผักปลอดสารพิษเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเก็บผักชีล้อมให้แล้วนำจักกำหนึ่ง เอาหลายๆอย่างเลย เก็บผักบุ้งฝรั่งก่อน หม่องเก่าที่เคยมาเอากับพี่พ่อนี่แหละจ้ะ หลาลุยแล้วพี่น้อง ลุยเลยลูกลุยเลย ลงไปเอาตำๆผุ่น
ที่ไหน
ฮะ มีดอยู่ในรถสิลูก ในตะกร้านี้ไม่มีเหรอ หักเอาเลยดิ
มันเหนียว
มันเหนียวใส่ถุงมือเลยครับลูก อันน่ะสีมือสีฟ้า เออ ใส่ ไปลงไปเอาตำๆพี่น้อง เฮ้ย เป็นดงเลยจ้ะ ที่เก่าเวลาเดิมนะจ๊ะ เว้าผิดที่เก่าเวลาใหม่ไม่ใช่เวลาเดิม มาถือกระตาลงมาเอานะแม่ลูก สิพาเก็บ นี่มานี่แม่สิบอกให้สอนให้เก็บ เลือกเก็บแนวใด มาหอดก็สิลงมือเลยบ่ไหวเลยลูกเอ้ย
เออเอาไปปลูกเพื่อนมาเลย
โอ้ยอย่าไปปลูกเถอะลูกมันสิลาม
เอ้า
เฮา
เขาก็ไปปลูกไว้ไง
ค่อยมาเก็บกินซะ
ไม่ไปปลูกเพื่อนไหนว่า
โอ้ยสิเอาไปปลูกอีกแล้วพี่น้อง แม่ละอยาก บ่อยากให้ปลูกเพราะหยังแม่ย่านมันลามในสวนเฮา
โอ้ยบ่เป็นหยังดอกแม่
แล้วแต่ เลือกเอาอ่อนๆยอดงามๆจังซี่นี่แม่สิบอกลูกละนี่เลือกจังซี่ไปให้แม่ปีนี่
ดูได้ละ
เออเอาพี่น้องเดี๋ยว ถ่ายรูปด้วยครับ ย่อขึ้นดีๆลูกหนึ่งมองกล้องด้วยครับหนึ่งสองสาม เออ เอาว่าจะเอาไปปลูกหรือคือหักบ่ เออ บ่ต้องปลูกแล้วเดี๋ยวแม่สิพามาเก็บเอา เพราะว่าหยัง <laughs> ย่านมันลามใส่บ้านนี่เอายอดแบบนี้ด้วยลูกนี่นี่อย่างนี้ครับนี่ยอดที่มันเพิ่งเกิดใหม่ เอาไปฝากเพิ่นเลือกเอางามๆนี่อย่างนี้เลยลูกเห็นไหม นี่ แม่สิสอนพาเฮ็ดนี่จังซี่เลยลูกนี่ นี่
เนี่ย เนี่ยเหรอ
เออนั่นล่ะจังซั่นล่ะ แต่ก็เลือกให้ยอดมันสูงๆแน่มันบ่ลำใหญ่ๆจังซั่น พูนน่ะเยอะแยะทั้งพุ่น วางดีๆวางเรียงกันให้งามๆลูก เฮ็ดดีๆลูก
โอ้
เออเสียงหักเมื่อวานพาแม่จอยกับแม่กันไปหักลูกเอ้ยแล้วห้องว่าซั่น เราบ่เคยหัก เกิดมาเพิ่งเคยเจอแล้ว <laughs> แพทย์ก็นึกว่าเพิ่นเคยเก็บกันแพทย์ก็ลืมไปว่ามีแต่แพทย์เอาไปให้เพิ่น ป๊าดแล้วว่ะมันเป็นจังซี่นี่เด้หนูว่าซั่นเป็นจังซี่ล่ะจ้ะแพทย์ว่า บ่เคยพ้อ ครับ โอ้ย <laughs> ใหญ่โพดนี่ นี่ปลาแนมบ่เห็น
แบบดีนะแม่ผมชอบ
มันก็ดีอะสิ หักเลนมันแบบดีอะแม่ว่าซั่น
น้ำด้วยกินได้ไหมเนี่ย
ฮะ
น้ำ
มันเป็นยางลูกเอ้ย เป็นยางครับ สิกินได้แต่ช่วงนี้แหละนี่มันเริ่มแก่แล้วได้นี่ เริ่มแก่แล้วลูก เห็นบ่พี่น้อง ตัวนี้เดี๋ยวแพทสิเอา ยอใหญ่ๆนี่แพทสิเอาไปไว้อีกแพทสิเอา มีแฟนคลับแนะนำมาว่าเอา แก่ๆจั่งซี้แล้วก็เอาไปลอก แล้วก็ผัดใส่เต้าเจี้ยวนะแม่บอล เพิ่นแนะนำมา เฮาก็สิลองเฮ็ดเบิ่งเด้อลูกเด้อ นี่จั่งซี้นะพี่น้อง คืองามแท้เบิ่ง ถ่ายรูปนะ เห็นไหม แก่แล้วไง นี่ เดี๋ยวเอาแต่ยอดอ่อนๆงาม ตัวนี้แก่บ่เอาแก่โพด แก่แบบ ชนิดที่ว่าหักแล้วไม่เปาะเปาะเลยอะจ้ะ อันนี้ บอกบ่ดีคัก ผู้บ่าวเก็บบ่ได้เรื่องเลย เก็บไม่รู้เรื่อง ระวังอันนี้มันถืกตาเด้อลูก ยางมันถืกตาเด้อมันมียางเด้อ
ไม่น่าหรอกว่า เอ้า
โอ้ยลำนี่ <laughs> โอ้ย <laughs> ลำนี่ใหญ่คัก
ชอบเก็บผักนี้
ชอบอะสิมันเก็บสนุกมันดังกรุบกรุบเห็นบ่
ดู
เฮ้อ พูด
เนี่ยลอกออกอย่างเงี้ย
แม่นมันต้องไปลอกออกนั่นแหละแล้วก็
อันนี้แข็งเกินนะ
มันแข็งเกินเอารุ่นนี้ไงนี่ เนี่ยไปลอก ลอกแล้วก็
มันเหมือนอ้อยเลยอ่ะ มันต้นอ้อย
แมนแมนหนูพูดเหมือนน้ากันเลย น้ากันก็บอกว่าเหมือนอ้อย เหมือนอยู่ในป่าอ้อยว่าซั่น มื้อวานนี่โอ้ยมันลำใหญ่บ่อนเลยแต่ว่าแม่ว่าสิมาเก็บนี่ให้เพิ่น ตอนนั้นก็ให้นากันกับ แม่จอยไปกิน นากันเราบ่เคยเห็นโอ้ยเราตื่นเต้นและดีใจแล้วว่าเอ้าลูกฮับแม่เนี่ยพี่น้อง
โอ้เต็มเลยนะกระตา
<laughs> เออให้เฮาไปเลือก เฮาก็สิจงไว้ เอาไว้ถ้ากินนำ
มาบ่เลย
เอาลูกอ่ะ บอล บอลครับ น้องเพิ่นน่ะอยากมานำแต่ว่านัดหมู่นัดพวกไว้เด้อพี่น้องเอ้ย กลับไปนี่ก็สิไปส่งน้องพลอยส่งน้องพลอยเสร็จแล้วก็ไปส่งน้องบอล หาลูกพี่จอยเด้อจ้ะเด้อ นี่โอ้ย ดังกุบกุบดีแฮง ส่งหาลูกพี่จอยแล้วก็ สิได้ไป พี่จลิงกับพี่จอยล่ะแพทนั่นบักลาแม่กองไว้นี่มาเอาเด้อนี่ เก็บกองไว้นี่ งามหลาย ดม เออมันกระดังปอกๆหั่นล่ะ ผู้บ่าวติดใจพี่น้อง มันแบบปอกๆเพิ่นว่า นั่น ก็ปอกๆแล้วเนาะ ฮะ ไม่ไปแล้วเต็มแล้วเหรอลูก ไปพ่อกันนะ พ่อ พอแล้วลูก เดี๋ยวแม่ หื
พอแล้วก็เก็บมาเลย
เออ เก็บใส่กระตาแล้วย่างไปหันไปเก็บผักชีล้อมหน่อยนึง แล้วสิพาเมื่อ มาลงมา
ลงมาดิลงมา
พี่นะโอ้ บักลายืน ท่ามกลางดงผักบุ้งหนึ่งสอง โอเคครับ เฮ็ดหนาคือ แบ่นี่ ลงมา พอแล้ว พ่อยังเก็บอยู่ลงมา นี่เราจะไปเก็บผักชีล้อมตรงนั้นกัน เดี๋ยวแม่จะสอนให้เก็บพ่อแม่รักษา นายหยิบแล้ว มาสอนนี่ มาเบิ่งนี่ผักชีล้อมเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เด็ดจังสิลูก เห็นไหม เอาที่มันอ่อนๆ หูแยกแยะออกว่าเลยนั่นแหละยอดคือยอดอ่อนที่แก่แล้วสิเป็นแนวนี้เห็นบ่ นี่คืออ่อนๆอยู่ สีมันจะแตกต่างกันนะลูก
Oh my god.
เด็ดยาวๆนะลูก เด็ดยาวๆมันน้อยก็เก็บไปตามหน่อยนี่แหละ
มันน้อยแม่ เก็บเลย
เก็บบ่เป็นดอกหนู เดี๋ยวแม่เก็บเอง ค่ะ เก็บสั่นพวก เก็บยาวๆแบบแม่นี่ ไปฝากแล้วจักหน่อย
มันกำลังไปกินข้าวเที่ยงอยู่ในตู้เย็น
เออยังไงก็ไปโลด สิไปหาหมู่เพิ่นเพิ่นสิไปหาลูกพี่จอย อ๋อ เดี๋ยวสิไปส่งเพิ่นอยู่นี่ เก็บนี่แล้วล่ะ ไปส่งน้องก่อนแล้วก็เลยไปส่งหนู สเก็ตบอร์ดอยู่ในรถหรืออยู่ไหน
อยู่ในห้องหนู
อ๋อ ผักบุ้งยอดแดงจึ้งครึ่ง หมู่บ้านมันบ่แดงไงหมู่บ้านยอดเขียว เมื่อวานนี้เป็นยอดเขียวๆเด้อจ้ะเด้อ กินได้ทั้งสองยอด ได้ทั้งสองแบบ เนี่ยจังสี่หังดีบอล แบบใบที่จังสี่นี่หังอ่อนหังดีพี่น้อง นี่ดอกยอดงามคัก
คือซ่าลิ้นแท้วะ มันแสบๆลิ้นเนาะ
มันเป็นซ่าๆมันเป็นเขาเอิ่นว่าหึ่นหน่อยๆเป็นสีหึ่นๆ เห็นบ่งามเนาะ
ให้ดูแมงนี่ดิ
แมงเต่าทองลูกเอ้ย
ไม่ใช่ดูดี
ไหน เอ้าระวังมันตอดเด้อลูกจังแม่งหยังบุนี่
มันจะไปเล่นบ้าน
นี่อย่าเอาไปทำลายมันบ่เอาปล่อยเพิ่นไปลูก สัตว์เขามีชีวิตของเขาปล่อยไป
แต่แมงมุมที่นี่เยอะมากเลย
เออ แมงมุมก็บ่เป็นหยังแมงมุมกับเขามาเขาก็ เอาออกนอกบ้าน
หนูเลี้ยงไว้ในห้องหนูด้วยตัวนี้
น้องหังย่านแมงมุม น้องเพิ่นน่ะย่านน้องพ่อย่านแมงมุม ทั้งเทื่อบ่กล้าเข้าห้องน้ำ เอาถือไว้ให้แม่พี่น้อง แม่เอาอีกจักกำหนึ่ง เพื่อเราอยากไปออมไปจิ้มสด เก็บไปให้เรา แม่เพิ่นบ่มีเวลาไปหา
วันหนึ่งต้องล้มแน่ๆวันเนี้ย
ฮะ
วันหนึ่งต้องล้มแน่ๆ
ล้มไปใส่ตะกร้าสิลูก ล้มก็ล้มจะเป็นไรล่ะ แค่ขี่สเก็ตบอร์ดซื่อๆล้มเท่านั้นมันบ่เจ็บปานใดดอก
โอ้ยแม่
เดี๋ยวอีกจักกำหนึ่งก่อน อันเบื่อเบื่อมากกับ น้องบอลกับแฟนนี่ จอบแต่สิบอกเฮาพ่ออุ้ยพี่น้องหม้องนี้จะแม่นเราอุดมสมบูรณ์งามเด้อหากยาวยาวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง นี่ ยาวคักพุ่นนะพุ่นนะ งามคักน้องบอลหม้องนี้ว้าดพี่น้องเบิ่งติล่ะ โอ้โห สวยงามจริงๆสุดยอดอีหลี นั่นน่ะเบิ่งที่ละพี่น้อง เอา งามหาย สุดยอดเลยผักชีล้อมหม่องนี้งามคัก เอาพ่อกับพ่อ เดี๋ยวสิไปบ่ทัน ได้กำหนึ่งพอดีแมันบ่นั่นน่ะทั้งเบิดนั่นบ่
เออ
ใส่เออได้กำหนึ่งพอดี เอา โอ้ยทรงผมมันจะมันขัดใจ FC ขัดใจแม่ค่ะขัดใจพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณแน่บักละ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้ก็ฝากไปซ้ำนี่ละครับ
คลิปนี้ก็ฝากอันนี้นะครับ
บอกเพิ่น <laughs> โอ้ยของบ่คือแห้งพี่น้อง เบิ่งเว้าเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอยากอาย นั่นล่ะจ้าพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่คือน้องบอลว่าล่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้านะจ้าบ่แน่ ไปหาพี่จอยถ้าบ่ยุ่งกัน ว่าสิพากันไปตักบักหอยที่แพทไปตักกะเล่าน่ะแหม่พ่อแม่พี่น้องมีแต่หน่วยซ้ำพี่ บักหอยกาบฝรั่งแต่ว่า บ่มีดินเด้อพี่จอยเรากินแล้วเราว่าบ่มีดินแม้แต่นิดเดียวเอาไปอบไปเฮ็ดเฮ็ดสาอันหอยสามรสแล้วว่าไปเฮาต้องลองเด้อพี่น้องเฮาต้องลอง เพราะว่าธรรมชาติเพิ่นสร้างมาเพิ่นให้มาเฮาก็ต้องฮู้จักแบบว่า ใส่ให้เป็นเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมกะ คือเก่าล่ะจ้ะแพทก็ได้เขียนลิงก์ไว้อยู่เนาะฝากติดตามพี่จอยเด้อจ้ะช่อง Enjoy Lifestyle in Denmark เนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะสวัสดีจ้ะฮักพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้ะขอให้พ่อแม่พี่น้องปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขผู้สุขคนจ้ะสวัสดีจ้า